โคตรน่าเศร้าเลยวะ สวอมคิงตายเพราะลอกอ ใครคือลอกอกันวะ
Luka หนึ่งในตัวละคร underrate ที่มีคนหยิบมาเล่นน้อยที่สุด จากสถิติปัจจุบันมีคนหยิบมาเล่นแค่ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เยอะกว่าชู่ฉางอีก น่าสงสาร และมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้พลังที่แท้จริงของ Luka ตัวหาอะไรว่าต่อยทีเดียว สองแสนเก้าหมื่น แล้วตั้งแต่ Argenti ปล่อยออกมาให้เล่นเนี่ย พี่ Luka กูหายวับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนปั้น Luka ให้โหดที่สุด การจัดทีมที่ดีที่สุด และแน่นอนครับ build ที่แรงที่สุด สำหรับใครที่อยากเล่น Luka สาย damage แรงๆแบบนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนทิ้งสาย damage dot ลบล้างไปได้เลย เพราะผมจะสอนทุกคนเล่นสายทำลายล้างแทน สายทำลายล้างเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่สาย Life Cone ที่มีทำลายล้างเยอะๆ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมขัดถึงแค่เลเวลสอง ผมเผลอเอาแต้มทั้งหมดของ Simulate ไปแลกทำลายล้างหมดเลย คือตอนแรกผมไม่ได้คิดเว้ยว่าผมเนี่ยจะเปิดได้ Life Cone ของจิงหลิว ผมก็เลยรูดทีเดียวแล้วก็แลกมาหมดเลย ใช่ครับ กูโดนหลอก แต่ไม่เป็นไรครับ แค่ขัดสองเนี่ย damage ก็ไปหนึ่งส่วนสองของครึ่งล้านแล้ว ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าขัดห้าเนี่ยมันจะแรงสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าผมเนี่ยใส่ Life Cone ลบล้างของ Simulate ใครที่หาขัดห้าได้เนี่ยก็ขัดไปเลยครับโคตรดี ส่วน relic ผมจะใช้เซตทำลายล้างทั้งคู่ เสื้อกับรองเท้าใช้ เอ ที เค ลูกแก้ว เอ ที เค หรือกายภาพสร้อยเอฟเฟกต์ทำลายล้าง และอีโดลอนที่ผมใช้คืออีโดลอนหก การจัดทีมและการเล่นเนี่ยก็ไม่ยากครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการลดกรอบศัตรูให้เยอะที่สุด และทีมที่เราต้องการเนี่ยก็มีตามนี้ ตัวแรกก็คือ Luka ลีตัวที่ สอง จะใช้เป็นเพต้าไม่ก็ซิลเวอร์วูฟก็ได้ ตัวป้องกันจะใช้เป็นฟู่เฉียน แล้วก็ล้วนเหมย ที่ไปยืมเขามาอีกทีหนึ่งทำไงได้คนไม่มีเพชรนี่หว่า ก็เปล่าเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เซตที่เป็นรูปของ Luka นะครับ โดยวิธี combo ของทีมนี้เนี่ยก็สุดแสนจะง่ายมากเลยครับแบบโคตรง่ายง่ายจริงนะ และสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนั่นก็คือการกะ damage ในการทำลายเกราะ แล้วก็เรียงการใช้เอฟเฟกต์ของ Life Cone ให้ดี ส่วนใครที่พร้อมแล้วเนี่ยก็ตามผมมาได้เลยครับ
โอเค อย่างแรก buff ไปก่อน เก็บ ulti เปร่ากับ ulti ล้วนเหมยไว้นะ แล้วก็เก็บ stack ของตัว Luka ให้ครบโดยการใช้ skill E อ่า อันนี้ใช้ใส่ตัวเล็กก็ได้ อันนี้ตีปกติ เราจะเอา ulti ล้วนเหมยให้ได้ก่อน โอเค อีกนิดเดียว อันนี้เก็บ ulti ก่อนนะ เก็บ ulti Luka ก่อน อันนี้ใช้ใส่ตัวเล็กก็ได้อะ แล้วก็ล้วนเหมยได้ ulti แล้วก็กด ulti ก่อน แล้วก็ตีปกติ แล้วก็ใช้เปร่า เห็นว่าตอนนี้เกาะน่าจะทำให้ Luka กด ulti แล้วแตกได้เลย อ่า แล้วก็มอนพวกนี้ช่วยลดเกาะอีกเช็ค buff ดูก่อน ตอนนี้มอนมีเปราะบางไก่เกลี่ยแล้วก็แตกพ่ายจาก Life Cone ของเปล่าแตกพ่ายลดเกาะอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์อันนี้ตีปกติได้ เมื่อถึง turn ของ Luka ให้เราทำการกด ulti ก่อน แล้วก็ ทำการระเบิดเกาะ เออสามแสนหนึ่ง เมื่อตื่นขึ้นมาเราจะได้มาอีกหนึ่ง turn ทำการตีปกติไปอีก เจ็ดพัน แต่จริงถ้าตอนเกาะแตกแล้วเราตีอ่ะมันได้เป็นแสนเลยนะ เดี๋ยวเอารูปให้ดู อันนี้คือถ้ามอนยังไม่ตายแล้วเราตีเนี่ย damage ขึ้นเป็นแสนเลยนะครับ
แต่ว่าทุกคนเนี่ยอย่าชะล่าใจไปครับ ไม่ว่าเขาจะตกเบต้า มีคนเล่นน้อย หรือไม่มีคนปั้นเขาก็ตาม ระวังไว้ครับ สักวันหนึ่งเขาจะกลับมา
ไอ้สัตว์หลอกกูเก็บสบู่กูเห็นเป็นครูมวยแล้วก้มเก็บที่ไหนได้แม่งถ่ายทอดวิทยายุทธเข้าตูดกูกูเลยตูดฉีกนอนโรงพยาบาลไปเจ็ดวันไอ้เหี้ย